ก็สวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมช่อง Mix Survey นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยสำหรับใครที่ต้องการเติม skin นะครับ ต้อง Gas Top Up เท่านั้นเลยนะครับ ตามนี้เลยคุณดู และคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำทุกคนนะครับว่าเดินเกมยังไงให้รวยนะครับ ซึ่งจะเป็นแต่ละช็อตแต่ละช็อตนะครับที่ผมเนี่ยจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังนะครับสิ่งจำเป็นอันดับแรกก็คือว่าตี้ประจำนะครับ แล้วก็การ call เกมกับเพื่อนร่วมทีมให้ได้ตลอดทั้งเกมนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีน้องชายผมนะครับน้องฟิล์มนั่นเองนะครับ น้องฟิล์มเนี่ยชวนผมเล่นตอนที่ผมเพิ่งมาเล่น Arena ใหม่ๆนะ เป็นคนที่สอนผมในการเล่นนะครับ ฝากทุกคนไปติดตามช่องน้องก็ด้วยนะครับ นี่ผมแปะไว้แล้วแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับก็คือพี่แบงค์นั่นเองนะครับ พี่แบงค์นี่ก็เชิงสุดยอดเหมือนกันนะ แล้วก็พี่เมาส์นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะทั้งสามคนนี้เอาไว้ให้นะครับ ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับ หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมต้องยกทั้งสามคนนี้ขึ้นมานะ เพราะว่าสามคนนี้เนี่ยเขาเล่นเป็นประจำคลังแสงอยู่แล้วนะครับ เขาจะเล่นแต่คลังแสง เล่นไนท์ เล่นเซตหกเซตห้านะครับ เขาก็เล่นประจำอยู่แล้ว และคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมาให้ทุกคนได้ชมนะครับว่า ให้ทุกคนได้ดูว่าการ call เกมของเขาทั้งสามคนรวมผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เอาไปใช้ได้ ซึ่งสามคนนี้เนี่ยผมชอบมากนะ เวลาเขาเล่นเนี่ย call เกมชัดเจน บอกจุดเจ็บไม่พร้อมทุกอย่างนะครับ มันต้องเล่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวให้ทุกคนไปชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้เลยนะครับทุกคน ผมจะอธิบายแต่ละช็อตแต่ละเกมเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแรกเลยนะครับ ก็ map คลังแสงนะรอบนี้เนี่ยก็เล่น
อ่าเกมเกมจบ
Thermal กันนะครับ
เกมเดี๋ยวไม่
ข้ามข้าม
มีป่ะเนี่ย
ก็ตามสองตัว
ข้ามสองข้ามสอง ข้ามสามข้ามสาม
ตามสาม
เฮ้ย
โอเค
เกิดเกิดสองนี่หว่า
หนึ่งนาทีเปิดมันจะเล่นกันนะ
เออให้มันให้มันไปตีกัน
เดี๋ยวจะเล่นกัน
เราเราขึ้นเรดาร์ดิเซฟ
ยิงบอดดิ ไม่ไม่ยิงบอดดิผมไม่ปล่อยมันผมไม่ปล่อยมันยิงบอดดิ
ไม่เราขึ้นไปยิงเรดาร์ไงข้างบน
เดี๋ยวผมจะตัดมันตรงนี้
ตอนนี้ก็มีตี้ข้างเรานะครับ เกิดหนึ่งตี้นะที่สามารถวิ่งไปตรงหนึ่งนาทีได้นะครับ
ตัดโลแล้วหนึ่งตัว
ซึ่งน้องฟิล์มเนี่ยก็บอกว่าก็จะไปเล่นนะ เราต้องตัดกำลังก่อนนะครับ เราก็จะวิ่งไปยิงเขาตรงเนินสนามยิง
เออมันเกิด
ไปไปแย่ใน
ปืนนะครับเพื่อที่ตัดกำลังเขาให้ได้นะครับ อย่างน้อยเราก็ช่วยเคลียร์บอทให้เขานะครับ
เรายิงบอดดิ
แบ่งมอบงานกันนะ เขาให้เขาไล่ไล่ไปเราก็ค่อยวิ่งตามหลังไปเราเคลียร์บอทให้เขาเล่นๆไปก่อน
มันอยู่บนเนินมันว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยมันอยู่นี่เต็มเลย เร็วเร็วเร็วมันอยู่ร่องนี้ร่องหนามยิงปืนคนยิงบอดไอ้ยยิงหนึ่งนาทีคนหนึ่งเร็ว
มันมีตัวอยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เรดาร์ผมขึ้นไม่ได้
เอาใครปาดปืนกูวะ
โอเคโอเคต้องไปบล็อกแล้วพี่
มันอยู่หน้าเรา
เดินไม่ได้บล็อกบล็อกไม่โอเค
ตายหนึ่งตายหนึ่ง สวย
ล้มล้มล้ม
มีมีตัวนึงตีนี้ไม่รู้อยู่ไหน โอ้มีคนปล่อยข้าวมาโอ้
หน้า หน้าแตกมาเล่นกัน
ตายวะ
ตี้นี้เนี่ยเขาหมดแล้วนะครับเขามีแค่สามคนเองนะผมเนี่ยยิงไปหนึ่งน้องฟิล์มอีกหนึ่งแล้วก็พี่แบงค์อีกหนึ่งนะครับ
สามตัว
โอเคหมดแล้วหมดแล้ว ตีนี้ตามตัว ไอ้ต้องยัดมันต้องยัดมัน เออเอากันไหนก่อน
เดี๋ยวพวกผมเนี่ยก็จะไปเล่นข้างในให้จบก่อนนะครับไปเคลียร์ข้างในให้เสร็จแล้วก็วิ่งมาเคลียร์ข้างนอกอีกรอบหนึ่ง
แต่ไม่ต้องใส่ในนะผมใส่ในเอง
เราเราเราบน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 เปิดเปิด
เทเปิดนะ อืม เดี๋ยวเช็คมือก่อน
นั่นปลาพีซ้ำลงเราบน เราทางยาว
แล้วต้องผมปัญญาก่อนนะ
ที่ห้าแล้วต้องตีต้องตีบล็อกกัน
เออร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 อ
เล่นเล่นทางยาวเล่นเล่นเล่นทางยาวไป
ขึ้นกลับขึ้นไปฟ้ากลับขึ้นไปฟ้า
อยู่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 
ตอนนี้เนี่ยก็มีสองตี้นะครับเขากำลังบวกกันนะและพวกผมเนี่ยก็จะไปดัก
ตอนไหนวะ
อยู่อยู่
ทางยาวแทนนะครับ
ไม่รู้ยายไปไหนแล้ว
ไปตัว
อันนี้ปืนใครปืนคนหรือปืนบอล
ปืนมันปืนมัน เฮ้ยมันย่องอยู่ไหนวะ ตายตาย
เกมนี้ก็หมดแมปแล้วนะครับคนนี้คนสุดท้ายนะเราก็วิ่งเช็ควิ่งเคลียร์กันให้หมดก่อนนะครับเพื่อ ว่ามันยังแอบอยู่นะครับคนดู
ข้างบนข้างบน
แล้วก็เราไปเก็บของกันยาวๆเลยนะครับเกมนี้ก็หมดแมปแล้วก็ประมาณนี้ครับถ้าเราเล่นเนี่ยก็วิ่งตามกันคอเกมดีๆบอกจุดบอกตำแหน่งให้เพื่อนได้รู้นะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูตอนเก็บของกันเลยดีกว่านะครับผมยิงได้ไปตัวหนึ่ง
บอดมา เราสองไม่รู้อะ
ตอนนี้เนี่ยก็เคลียร์ของเสร็จแล้วนะครับน้องฟิล์มเนี่ยยิงไว้หนึ่งตัวนะแต่น้องเก็บไม่หมดก็เลยแบ่งให้ผมนะครับเกมนี้เนี่ยผมก็ได้มาประมาณ สามแสนเก้าหมื่น นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าคนอื่นเนี่ยออกกันเท่าไหร่นะ เกมนี้เนี่ยผมเล่นเซตสี่นะพี่เมาส์เนี่ยเล่นเซตห้าพี่แบงค์เล่นเซตหกน้องฟิล์มเล่นเซตสี่นะครับ
เนี่ยที่เปิดอะ
ไปไปยิงไปยิง
ไปมีตัววิ่งหลังมา
มาเล่นเรดาร์มาเล่นเรดาร์
น้อยได้อยู่
ตาย
นี่มันอยู่หนึ่งนาทีเนี่ย นี่นี่มันรีเมคอยู่มันรีเมคอยู่สองตัวสองตัว
ทำได้แต่คาดว่าไหนจัง
ตัวเดียวนี่หว่า โดนมันโดนมันโดน
ไม่เห็นนะเว้ยผมไม่เห็นนะเว้ย
ไปไหนแล้ววะ
ตายมันตายมันตาย
ตอนนี้ตรงนี้ก็ตายแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเคลียร์ข้างในกันต่อเลยนะครับ
เฮ้ยมันออกมันออก
กดออกกดออก
ต้องยัดต้องยัดต้องยัดสองนาที
ลงหลังมาลงหลังเลยเหรอ
ลงหลังดิลงหลังดิเข้าไป นี่มันตายตัวงั้นนี่ เห็นอยู่กับหลัง
หลังหลังอยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง
เอาไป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 ตายดิตายดิ ใครอยู่กับหลังวะ มันอยู่หลังตีเรานี่ตาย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 
ข้างบนตาย
ตัวตัวตัวนี่เอ็นนะผมนะผม
อืม
ของไหนวะ
อ่าแบบนี้
อองอองอองสายอองสายอองเซิร์ฟเวอร์อองเซิร์ฟเวอร์ ตาย
แป๊บนึงนะเต็มเต็มเลยป่ะมัน
ส่วน
ตอนนี้ก็ตุยเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยพี่แบงก์ก็ยิงไปอีกหนึ่งเดี๋ยวต้องวิ่งเช็คกันต่อเลยนะครับ
ไม่มันไม่สร้างเตือน
ไอ้สนามยิงปืนมีตัว
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ด้วย
หืม
หวานเจี๊ยบครับคุณดูอันนี้มีของแดงในกระเป๋านะครับเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันก่อนนะตอนนี้ยังมีหนึ่งเอ้ยยังมีตี้ข้างนอกอีกนะครับ
มันอะไร
มันอยู่ข้างในแล้วมันอยู่ข้างในแล้ว
เฮ้ยแล้วไม่มีใครปาระเบิดเลยขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่น
มันอยู่ตรงนี้ รอรับรอรับรอรับไปล็อกไปล็อกไปล็อกก้มก้มระเบิดล็อกไป
ผมล็อกผมล็อก
ตายหนึ่ง
ผมตั้งตั้งมันออกไป
ผมผมกดดันอยู่ผมกดดันอยู่
อย่าเข้าห้ามเข้าห้ามเข้า เออเอ้
มันเจ็บมันเจ็บ
ยเต็มเต็มเลยกู
ระเบิดระเบิดอย่างอยู่
ตาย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 
ไอ้เหี้ยแม่งนอน
ตัวตัวตัว
ผมเล่นไม่ได้นะเว้ย
ได้หมดยัง
หักซี่หักซี่
หมดเร็วนะ
ปิงหมดปิงหมดปิงหมด
ตอนนี้ก็หมดแมปแล้วครับคุณดูเราก็เก็บของกันยาวๆเลยครับ
โอ้ไม่เอาของกูไป
เกมนี้เนี่ยก็ออกล้านหนึ่งพอดีนะครับหนึ่งตัวหนึ่งล้านนะมากันอีกหนึ่งเกมนะครับเกมนี้ก็อยู่กับพี่บอลนะครับฝากทุกคนก็ไปติดตามพี่แกด้วยนะครับ
แดงเข้าก่อน
เอาไงเราแดงอ่ะ
มันดูเงียบๆแปลกๆว่ะ
รอรอเข้าหลังมันก็ได้แบบตามหลังมันเลยอะ
อืมจะได้รู้ด้วยว่ามันมีตี้ไหนบ้างจริงๆนะ
ก็เรดาร์เนี่ยไปเปิดแตก
รอก่อน
อ๋อเหรอ
รอเข้าแดง
วางแผนกันเสร็จเราก็ไปลุยกันต่อเลยนะครับ
ประตูเปิดแล้ว ตามมันตามมันตามมันวิ่งเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมึงปล่อยให้มันเจอกระแตกก่อนก็ได้นะเว้ย
โอ้เสียใจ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 มันจะเปิดฟ้า มันตายกูแน่กูบอกเลยมันตายกูแน่ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาอากาศเอาอากาศเอาอากาศ โอ้ยเหี้ยกูเข้าหน้าเอาอากาศจะตายแล้ว เออ
สวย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 
เราวางข้างบน
ไปเปิดไปเปิด safe ไปเปิด safe safe มันยังไม่เปิด
ใส่ศูนย์แป๊บนะ
เสียดายว่ะ
เราสองเรามาเราไอ้ โอเคไอ้นี่มาหนึ่งนาทีไอ้ตกแตก
ดักเลยดักเลย เปิดฟ้าก่อนใครมีฟ้าเปิดฟ้าไปจริง
อีกเปิดยัง
ผมน่าจะรอให้แม่งเปิดเสร็จแล้วเมื่อกี้ผมรีบยิงเกิน แม่งกำลังเปิดเลยฟ้า
เออแกไม่รอวะ
สองตัว
แกเสร็จยัง
ผมเสร็จแล้ว
ขึ้นแบบนี้เนี่ยรู้เลยครับพอเถอะ
ตามไหมตามไหมบอลตามไหมเฮ้ย
เอ็กโป
สวยเต็มหลังเต็มหลัง
ตัวยู
อยู่ด้วยเดี๋ยวแบงค์ในห้องน้ำ สวย อยู่อยู่เหลืออยู่
ลุกหมดลุกหมดไอ้เหี้ย
ผมโดนตัวเซฟหลังเนี่ยยิงนะครับแล้วก็ตรงแตกเนี่ยก็เล็งรออยู่เลยเดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ยผมจะให้ทุกคนดูการเล่นเชิงระเบิดของพี่แบงค์กับพี่บอลนะครับระเบิดเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับในการเวลาเราจะเข้าเล่นเนี่ยก็ให้ทุกคนดูตามคลิปไป
แตกมา อย่าออกไปทางนี้ อย่าอย่าอย่า
เซฟหลัง
เลยนะครับ
อืมผมรู้ผมรู้
ผมจะผ่านแล้วแบงค์
ต้องเล่นมาแล้วบอทโถมั้ง
บอสนี่หว่า
โอ้ยมองไม่เห็น
ไอ้บอสโถมมันอยู่ กินแค่โปรตีกินแค่โปรตีใจเย็นนะแบงค์
เอ้ย มันเข้าห้อง มันอยู่ในห้องปาระเบิดได้นะเอ้ยแต่บอสมาวะ
ระแบงค์เราไว้นะ แต่แบงค์แค่ถอยดิถอยดิ
ปาระเบิด ปาระเบิดคนหนึ่งอะไปดิ
ผมจะออฟผมจะออฟ
ไม่มันอยู่ในห้องไอ้เหี้ย มึงก็ไปปาอย่างนู้นนี่
เออกูจะออฟนี่
ไปปาหน้าประตูดิ ปาด่วนอะ เดี๋ยวต้องให้ตาเบงมาล็อกอะ ปาด่วนเลยมึงจะเปิดอย่างนี้ทำไมวะ
ผมปากันผมปากัน
มึงมาอยู่ซ้ายดิบอล โดนอยู่โดนอยู่
ปาเบรกปาเบรกโดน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 
จะล็อกนะจะล็อกนะจะล็อกนะ
เออเออเออ
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
เดี๋ยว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 เพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
บอลมีระเบิดบ้างมีก็ปาไป
มีมีมี
มันอยู่หลังนะเนี่ย
ตะแบงค์เราไว้
เออมึงปาผมเนี้ย ไอบอลนั่งปลาดินั่งปลา มันชิงได้ ไม่ปลาสูงวะ ไม่ตาย
กูวิ่งจัด นี่ไม่ตายอีกเหรอวะ
เนี่ยมันปั๊มยาเนี่ย
อยู่หลังประตู
ออกไปแล้ว
โอ้ยเฮีย บอสบอสบอส
โอ้ยบอด
ไอ้บอยไอ้บอสไล่มัน
อืม เออ
ปืนดิเก็บปืนดิ
แต่แบงค์มันออกมา
ยัง
อ๋อปิดประตู
มึงเก็บระเบิดไว้มันนั่งปลาได้กูเคยปลาอยู่
ผมหาระเบิดกันวะ
ระเบิดในศพผมอะแต่แกระวังทางแตกนะ
ไงแก บอสอะดิเฮ้ยยิงบอสให้หน่อย
มันอยู่อีกฝั่งนึง
ผ่าผมผ่าอยู่ผมผ่าอยู่เออ
บอดตาย บอดบอดตาย
มันจะออกมา
ตอนนี้เนี่ยพี่แบงค์ผ่าตัดอยู่นะครับ ก็ถ้าเหลืออีกหนึ่งคนก็โคบไว้ให้เพื่อนนะ ให้เพื่อนได้ผ่าให้เสร็จ หรือว่าเคลียร์บอทไว้ให้จบให้หมดเลยนะครับ จะได้เล่นแบบสะดวกสะดวก ตอนนี้เนี่ยเราต้องปิดงานเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวหลังตรงฝั่งแตกเนี่ยจะมายิงเราฟรีๆนะ ไม่ได้นะ เราต้องเข้ายัดแล้วครับตอนนี้
แล้วเรื่องนึงแค่บอลหมด ล็อกอยู่ล็อกอยู่ มันอยู่ฝั่งซ้าย
ไปนั่ง นั่งปลาตะแบงนั่งทางซ้ายนั่งทางซ้ายก็ได้ เอาแม่งเลยไหมเอ็มโฟ
ปิดประตู
ไม่เข้าหน้าไม่น่าตาย
โอเคครับตอนนี้ก็ปิดจ็อบตัวนี้ไปแล้วนะยังเหลือตัวฝั่งแตกนะครับตอนนี้ย่องอยู่ข้างๆเลย
เว้ยมันโดนเอ็มเคทูไม่ตายวะ
เออใครย่องเหรอ
เฮ้ยสแมังอยู่หน้า
อยู่ซ้ายปะตรงต้องแตงอะ
วิ่งกลับไปแล้ว
ตอนนี้ก็ตุยไปอีกหนึ่งนะครับเกมนี้พี่แบงค์กับพี่บอลนี่โคตรอิ่มเลยครับคุณโทเดี๋ยวไปดูเกมใหม่กันดีกว่านะครับ
สวย ผมก็ว่า ได้ยินเสียงย่อง
คลิปนี้คลิปสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ตอนท้ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นที่ที่เกิดใกล้เราก่อนนะครับปิดงานเขาก่อนนะจะได้เล่นสบายๆ
ตายหนึ่ง
สวย แต่ผมต้องยิงบอทเหรอรำคาญ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ไอ้ยังแม่งวิ่งสองตัวนี่หว่าเป็นปืนหากิน
เฮ้ย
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 แต่ไหน
นัดแรกไม่เป็นไรนัดต่อไปแม่งเกาะไปหมดเลยครับคุณดู
ไอ้เหี้ยกลาง
ตายตายตายจริงป่าวะหรือมันนอนวะ
ดูก่อนไปดูก่อนเอาไว้ชัวร์
ตายจริงตายจริงหน้าประตูไหน
ไปช่วยตะเมาเลยไปช่วยตะเมาเลย
แตก มันเปิดมันเปิดแตกมันเปิดแตกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเล่นโมกเลยอยู่หน้าเราเลย หน้ารถอะ ระเบิดไว้เหรอเข้าเก่า เฮ้ยทำไมมันบอดวะ เออ
แค่ไม่สโมกวะ โล่งเชีย ไม่รู้ตำแหน่งก็สตันไป
เฮ้ยตัวมันหายว่ะ
ลงมาเอ้ยไอ้นี่มีไม่ใช่ปั๊ม
แค่โยงล่าง โอ้บอดวะ น่าจะไปกลาง
กลางเปิดกลางเปิด
ขวาขวา ตาย
มันอยู่บนนี่หว่าเกือบตาย
เออลืมมุมมันลืมเช็คเลย ไปไปเอาปั๊มไปเอาปั๊ม มาดิมาดิผมจะวิ่งจากขวาสุดนะเผื่อมันมีตัวรอบนอก
ไม่ทัน เอ็ม
โอ้ยเอ็มเค
เฮ้ยเอ็มเควะ
เคเว้ย มีโอกาสเป็นไนท์นะเล่นเดียว
เฮ้ย หลบนอกไม่รู้อะไรมาตอนนี้
ไนท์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  ตายตายตายไม่ตาย
อีกตัวหนึ่ง ตายตายแน่ตายอีกตัวหนึ่ง
สตันไป
โอเคช่วย
เฮ้ยมันลอมมันลอม ผมตามผมตาม
ช่วยช่วย ตามไปก่อน ข้างล่างยังไม่ได้เช็คนะเว้ย
มีชุบก็
เอ็ม เค ให้นะเว้ยตัวยิงกันไปคือ เอส โฟร์ อีกตัว
รอรอเนี่ยเนี่ย
ช่วยกันช่วยกันโดน
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อยู่ไหน
ตายตายตาย
ตัว
ตัวนั้นอ่ะเป็นไนท์ผมยิงไม่ทันพี่เมาส์ได้เฉยเลย แต่มันก็มีศพฟรีนะที่เขาบวกกันไว้เนี่ย
เข้านา
เดี๋ยวผมไปแซบๆของเลย ผมเก็บตรงนี้เสร็จแล้วก็พี่เมาส์เนี่ยยิงไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ สะพานข้ามไปโรงพยาบาลนะครับ พี่เมาส์ก็ยกให้ผมนะครับ ตัวนั้น เพราะว่าแกเนี่ยอิ่มจัดๆแหละ แล้วเราก็เข้าไปเปิดเซฟข้างในแล้วก็ออกกันเลยดีกว่านะครับทุกคน
เอ้ยแต่แบงค์มีผ้าพันแผลไหมใครมีผ้าพันแผลบ้าง
เอาหมดอ่ะ มีมี
สี่ช่องขึ้นมาอย่างนี้ อือหือ ของทอง
แม่บอกว่า
ที่มันฟิล์มสองนี่หว่าไอ้เหี้ย กูเจอละ
ผมไม่ไปหรอก ดู
เกมนี้ก็ได้ เจ็ดแสนสาม นะครับคนดู อิ่มอิ่ม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนสำหรับการแนะนำการเดินเกมยังไงให้รวยนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คือตี้ประจำนะครับ สอง ต้องคอเกมนะครับ ถ้าทุกคนเล่นแบบนี้เนี่ยก็ยังไงก็รวยอยู่แล้วครับ รวยแน่นอนครับทุกคน แต่ว่ามันก็มีบางคนนะครับที่เขาเล่นโซโล่ แต่ว่าถ้าเขาเชิงเก่งก็ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าเชิงหนาเนี่ยผมบอกเลยว่าเอาอยู่ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเล่นกับตี้ประจำเนี่ยยังไงก็รวยยังไงก็รอดครับ ถ้าคอเกมกันแบบดีๆตึงๆเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ที่ทำมาเนี่ยก็อยากแนะนำให้ทุกคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อครับว่าหลายๆคนเนี่ยหมดโคเอิญที่จะเล่นละหมดใจแล้วด้วย ผมรู้อยู่ แต่ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆกันต่อไปนะครับ ตามจริงเนี่ยคลิปอ่ะมันยังมีอีกเยอะครับ แต่ว่าผมกลัวว่ามันจะยาวเกินไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบลงไปแล้วนะครับ ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ สามารถบอกได้ว่าอยากเห็นผมเล่นปืนอะไรนะครับ ก็ฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ บ๊ายบาย